สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องฉายภาพยนตร์นะครับ เครื่องฉายภาพยนตร์ สามสิบห้า มม มันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากเครื่องฉาย สิบหก มม แล้วก็ แปด มม อย่างมากเลย เพราะว่า แปด มม กับ สิบหก มม เป็น home เอ่อ เป็น home entertainment เป็นเครื่องฉายในบ้านสำหรับรุ่นก่อน แต่เครื่องฉายรุ่นนี้เป็นเครื่องฉายที่สำหรับฉายในโรงฉายภาพยนตร์และฉายกลางแปลง ซึ่งเครื่องมันจะมีน้ำหนักมากเกินกว่า สามสิบ กิโลครับ เป็นเครื่องที่หนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานรองรับที่จะต้องวางเนี่ยเขาจะมีฐานของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใช้โต๊ะใช้กล่องก็ต้องมีความแข็งแรงที่จะรองรับน้ำหนักตรงนี้ได้ด้วยนะครับ และระบบไฟ ระบบไฟหมายถึงระบบแสงของเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบมอเตอร์การเดินฟิล์ม ระบบเสียงแยกกันทุกส่วนนะครับ แยกกันทุกส่วน เพราะเครื่องรุ่นนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ เป็นเครื่องของญี่ปุ่นนะครับ ยามากิวะ วาย แปดศูนย์ นะครับ อายุของเครื่องน่าจะเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นนะครับ มันไม่มีของใหม่อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันมีข้อดีที่แตกต่างจากเครื่องฉาย แปด มม หรือ สิบหก มม ก็คือเครื่องรุ่นนี้มันสามารถถอดประกอบชิ้นส่วนอะไรในเครื่องได้ทุกชิ้นเลยครับ มันมีขายหมด มีแยกได้หมดนะครับ อย่างเนี้ย ซึ่งจะเป็นขารีนบน ขารีนล่าง อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถถอดได้นะครับ เลนส์ก็เป็นเลนส์ scope มันก็จะมีฟิล์มหนังอยู่หลายขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือฟิล์มที่เป็นฟิล์มตัดซีล เป็นฟิล์มที่เขาเรียกว่า flat film มีแบบกระไดใหญ่กระไดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็แล้วแต่จะแยกกันไปว่าใครจะมาทำแบบไหน ส่วนฟิล์ม scope เนี่ย ก็คือเวลาถ้าเราไม่ไม่ใช้เลนส์ scope เนี่ย หน้ามันจะยาวไง เพราะฉะนั้นถ้าใส่ตัวนี้มันก็จะเต็มจอครับ แล้วข้างในเนี่ยจะต้องมีเลนเลนหลัก ซึ่งซึ่งเรียกว่าเลนในนะครับ ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะต้องฉายในระยะไกลหน่อยนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด เมตร ถึงจะได้จอขนาด สี่ เมตร ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำส่วนต่างๆของเครื่องนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วเราสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องทำกับมันคืออะไรนะครับ เครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ใช้มอเตอร์ขนาดใหญ่ และมีสายพานขนาดใหญ่ แล้วก็การเดินเครื่องมันมันค่อนข้างจะแรงมากนะครับ หมายถึงว่าเนี่ยมอเตอร์ในการหมุนของมันเนี่ยครับ มันจะดึงสายพานแล้วมันก็จะแรงมาก เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทำงานเนี่ย เราจะต้องมีตัวขับเคลื่อนมอเตอร์ ก็คือตัวนี้เรียกว่า step down นะครับ step down หรือหม้อหม้อแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ในหม้อ step down นี้นะครับ จะมีวงจรที่มีตัวบัลลาสต์นะครับ เป็นตัวจุด switching ของไฟด้วย ไฟคือระบบแสงตัวนี้ครับ ซึ่งแยกกันนะครับ ระบบแสงตัวนี้ เป็นไฟ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ของ Sony นะครับ เป็น หลอดจากเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Sony เรามาประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งจะมีหลอดซีนอนนะครับ เครื่องอาร์ค มีเตาอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ ที่มันวัตต์แรงกว่านี้ แต่นี่สำหรับฉายในบ้านเหมาะใช้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ถือว่าสว่างแล้วครับ แล้วพวกนี้ไฟมันจะมีความร้อนสูงมาก จะต้องมีพัดลมดูดอากาศนะครับ ถึง สอง ตัวนะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมน่าจะ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการถูกแปลงไฟมาเรียบร้อยจาก ตัวหม้อแปลงที่เรียกว่า step down ตัวนี้นะครับ แล้ว ระบบเสียง ของเครื่องฉายก็เหมือนกันนะครับ ก็จะต้องมีระบบที่เรียกว่า Red Sound นะครับ เพราะเป็นระบบหัวซาวแดง ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซาวแดงนี่ครับ จะยิงแสงสีแดงนะครับ เข้าไปในตัวรับแสงนะครับ solar sound ตัวนี้ แล้วส่งออกไปที่เป็นแจ็คเสียงออกไปหาตัว preamp นะครับ แสงตัวนี้ จะต้องมีตัวแปลงไฟ ซึ่งข้างในนี้จะต้องแปลงไฟอีกทีนะครับ เราจะต่อตรงโดยไม่ผ่านหม้อแปลงตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็มอเตอร์ไหม้ไฟขาดทุกอย่างไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็การทำงานของมันก็คือแสงตรงนี้จะส่องไปที่ฟิล์มนะครับ ฟิล์มเนี่ยมันจะมีเส้นเสียงอยู่ตรงตรงข้างๆฟิล์มนะครับ แล้วก็จะถูกแปลงเป็นสัญญาณ เสียงนะครับ จาก รอยยึกยักบนแผ่นฟิล์มนะครับ ซึ่งเสียงที่ออกมามันจะมีเสียงที่เบามาก เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ขยายเสียงมันด้วย preamp นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าคือตัวไหนนะครับ อันนี้คือ กล่องที่แปลงไฟของระบบแสง red sound นะครับ ก็คือ แสงสีแดงนะครับ มันจะออกมาตรงแจ็คตัวนี้ รุ่นนี้เป็นระบบ mono นะครับ ซึ่งมันก็จะมีแบบสเตอริโอแบบ ห้าจุดหนึ่ง แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหน ตัวนี้การสแกนของแสงเขาเรียกว่า forward scan นะครับ มันก็จะมีเสียงออกมาจากตรงนี้ เสียงที่ผมบอกว่ามันเบานะมันจะต้องมาผ่านตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่เรียกว่า preamp อันนี้เป็น preamp คาราโอเกะธรรมดานะครับ เราก็ต้องเอามาใส่ที่ช่องไมค์นะครับ เสียงที่ออกมาจากตรงนี้ต้องเอามาใส่ที่ช่องไมค์ข้างหน้านะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็มาปรับ volume แล้วก็ออกจากข้างหลังเป็น audio out ปกตินี่นะครับ audio out ปกตินี่นะครับ ตรงนี้ ครับ พอออกมา จาก audio out นะครับ ก็ไปผ่านแอมป์อีกทีหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ครับ ตัวแอมหรือลำโพงธรรมดาเนี่ยครับข้างหลังนี้มันจะมีช่อง Audio in นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้ครับตัวนี้ก็ต่อลำโพงแยกออกไปนะครับต่อลำโพงแยกออกไป เราก็ปรับ ความดังที่ตรงนี้นะครับเบสหรืออะไรตัวนี้เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเป็นตัวมิกเซอร์จะผ่านมิกเซอร์อีกทีเพื่อปรับเสียงให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้คือแบบ home นะครับเล่นเล่นในบ้าน home theater แบบในบ้านก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับก็ถือว่าเสียงไม่ไม่ดังมากครับ อันนี้คือระบบของเสียง ส่วน อีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องพวกนี้มันจะต้องสกปรกเลอะเทอะหน่อยเราต้องใช้ น้ำมันครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวหยอดในการขับเคลื่อนทุกจุดเลยข้างหลังจะมีช่องอย่างนี้อยู่ นะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องก่อนที่เราจะฉายเนี่ยเราต้องใส่น้ำมัน แบบนี้เออ ปึ๊บเห็นไหมครับ จะมีท่อเก็บน้ำมันอีกท่อหนึ่งคือตรงนี้นะครับอีกท่อคือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ข้างบนนี้ครับ ใส่นี้มันจะหยดเลอะเทอะบ้างจะลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แฉกจำปาเนี่ยนะครับไอแกนตัวนี้ ที่มันขับเคลื่อนตัวนี้สำคัญมากท่อใหญ่ๆเพราะต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยเพราะมันเป็นตัวที่หมุนด้วยมอเตอร์หลักเลยนะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกจุดนึงนะครับมันจะมีหลายจุดมากต้องสังเกตด้วยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ เล็กๆตรงนี้ก็ต้องหยอดเหมือนกันปึ๊บ ใส่เข้าไป ครับ อันนี้คือใบพัดตัดแสงนะครับ ใบพัดนี้ถูกตั้งมาอย่างดีแล้วนะครับถ้าหากมีการเคลื่อนหรือขยับที่ไม่ถูกลักษณะเนี่ยภาพจะสั่นหรือจะเต้นทันทีนะครับอันนี้จะต้องตัดช่องเฟรมของฟิล์มพอดีเลยนะครับ ส่วนไฟเราไม่ใส่ข้างบนอันนี้เป็นที่ระบายเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นกล่อง สำหรับแสง พิเศษเราเราเสริมเข้ามาอย่างนี้ครับเราถอดไปตัวกล่อง ไฟนี้ได้เลยครับ ตัวไฟเนี่ยก่อนที่เราจะฉายหนังหรือฉายภาพยนตร์เนี่ย เราจะต้อง เปิด ตัวเขาเรียกว่าหม้อแปลงที่เรียกว่า step down ตัวนี้ ทิ้งไว้ก่อน พอเปิดเครื่อง step down ปุ๊บพัดลมตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติ ทันทีเลยครับ พอพัดลมเปิดเครื่องเปิดไปได้สัก สิบห้าวินาทีกำลังเหมาะ เรามาดูสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่า power เห็นไหมครับ power ปิดเปิดนี่คือ power ของ เครื่องนะครับเป็นมอเตอร์ที่จะเอ่อที่จะเป็น power ที่จะเปิด หมุนมอเตอร์ของเครื่อง ตัวนี้ คือตัวที่เปิด แสงนะครับแสงตัวนี้ ก่อนที่เราจะฉายได้เราต้องเปิดแสงตัวนี้ก่อนนะครับปุ๊บ พอเปิดแล้วปุ๊บการทำงานของมันก็คือมันจะบอกเป็นมีมิเตอร์ตรงนี้นะครับ แอมตัวตัววัตต์กับตัวแอมตัวโวลต์กับตัวแอมนะครับ มันจะทำงานตัวเลขมันจะขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเพื่อ จนที่เราได้ ตัวเลขของวัตต์ของตัวหลอดไฟตัวนี้สูงที่สุดนะครับ สูงที่สุดก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ในนี้จริงๆอาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะอยู่ที่ สามร้อย กว่าหรือ สี่ร้อย นะครับ ซึ่งมันจะมีระบบตัดความร้อนอัตโนมัติของมันนะครับ เราก็เปิดจนกว่า จนกว่ามันจะหยุดนิ่ง อาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาที แสงไฟตัวนี้จะสว่างสุดแล้วครับ เราถึงพร้อมที่จะฉายภาพยนตร์ได้นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีแผ่นที่ปิดตรงนี้ ไอ้แผ่นตัวเนี้ยมันจะปิดแสงที่ส่องเข้าไปหาฟิล์มนะครับ เราต้องปิดไว้ตลอดนะครับ เปิด เปิดยังไม่ได้ จนกว่าเราจะใส่ฟิล์มอะไรเสร็จปุ๊บ เราถึงจะเดินเครื่องนั่นแหละครับ เราถึงจะเปิดแสงตัวนี้ได้ เพราะว่าฟิล์มมันหมุนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเราเปิดแสงเนี่ย ความร้อนมัน มันแรง แต่ว่ามันไม่ให้ ไม่ทำให้ฟิล์มไหม้ ถ้าเราหยุดนิ่งอยู่กับที่เมื่อไหร่ ฟิล์มจะไหม้ทันทีครับ ถ้าเราไม่ปิด ถ้าหากเกิดกรณีฟิล์มติดขัดหรืออะไรต่างๆ ปุ๊บ อันดับแรกต้องปิดตรงนี้ก่อนครับ แล้วถึงมาปิดมอเตอร์ ปิดเสียงครับ เดี๋ยวจะให้ดูปุ่มข้างหลังนะครับ ว่าปุ่มมอเตอร์คือปุ่มไหน คือตัวนี้นะครับ สมมติเราใส่ฟิล์มใส่อะไรเสร็จแล้ว อันนี้ผมแนะนำก่อนนะคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูที่ก่อนที่เราจะฉายเต็มๆอีกทีผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเขียนว่ามอเตอร์นะครับ push off นะครับ pull on นะครับ ก็คือเวลาเราจะเดินเครื่องเราก็ต้องดึงอย่างนี้ปุ๊บ มอเตอร์ก็จะหมุน พอมอเตอร์หมุน ฟิล์มหมุนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาเปิดที่ lamp นะแสงไฟนะครับ on ปั๊บ แสงไฟนี่ไม่ใช่แสงไฟของเครื่องที่ฉายตรงนี้นะครับ แสงไฟตรงนี้เป็นแสงซาวแดงที่ทำให้เกิดเสียงนะครับ lamp ตัวนี้คือ lamp ของแสงสีแดงที่ทำให้เกิดเสียงภาพยนตร์ขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้ก็จะไม่ได้ยินนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดตัวนี้ พอเปิดเครื่องเปิดแสงแสงซาวแดงแล้วก็ถึงจะมาเปิดไอตัว light ตัวนี้ อ่า light ตัวนี้เห็นไหมครับ หลอดตัวนี้เป็นหลอดที่สว่างมากนะครับ มองด้วยตาเปล่าไม่ได้นะ มันมันเสียสายตามากนะครับ เพราะมันแรงมากๆ เราต้องปิดแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ที่เกี่ยวครับ จริงๆเขาใช้หลอดใส่ข้างในนี้ แต่ว่าความร้อนมันจะสูงมาก เอ่อ มันจะระบายได้ลำบาก ถ้าเป็นตู้แบบนี้มันสะดวกมากกว่าครับ แล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีกว่า ก็แค่ถอดประกอบ แบบนี้ไม่ถอดได้ทุกชิ้นนะครับ ง่ายครับ อันนี้คือเบื้องต้นคร่าวๆแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆของการใส่ฟิล์มอีกครั้งตอนที่จะฉายนะครับ